สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแกงป่าน่องไก่รสจัดนะคะ เริ่มจากการก่อไฟเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนผสมเครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะคะ
ต่อไปตั้งหม้อกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะเลยนะคะ คนๆไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลย ตามด้วยกระชายซอยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ไก่น่องไก่นะคะ ลงไปเลย คนๆให้เข้ากันนะคะ ให้น่องไก่กับพริกแกงเข้าเข้ากันนะคะ ใส่น้ำเปล่าสี่ถ้วยนะคะ อันนี้คือกรองไว้แล้ว คนค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หลังจาก สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ คนก่อนนะคะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน จากนั้นก็ใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเลยนะคะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ พริกถั่ว พริกไทยอ่อนนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ต้มจืดนะคะ ก็จะคนให้เข้ากัน แล้วก็จะทิ้งไว้สักพักนึงนะคะ ให้มันเดือดเดือด แล้วค่อยจะใส่โหระพาลงไปนะคะ พอเดือดแล้วใกล้สุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับแกงป่าน่องไก่รสจัดของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนี้ก็จะปรุงสามารถกินได้เลยนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ สดอร่อยมาก รสชาติจัดจ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ